พระสมเด็จแท้แม่เหล็กต้องดูดติดจริงหรือนะครับถ้าดูดไม่ติด นะครับจะแท้ไหมจะเก๊ไหมนะครับเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับต้องบอกว่า สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้เรายังคงพูดถึงอุปกรณ์ที่สำคัญอุปกรณ์หนึ่งครับก็คือแม่เหล็กแรงสูงครับต้องบอกว่าตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยนะครับมีอยู่หลายคอมเมนต์มากครับที่คอมเมนต์มาว่า พระสมเด็จแท้แม่เหล็กต้องดูดติดจริงหรือนะครับถ้าดูดไม่ติด นะครับจะแท้ไหมจะเก๊ไหมนะครับเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับต้องบอกว่าขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ และก็ต้องบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าถ้าเกิดใครติดตามนะครับคลิปของผมนะครับ มาตั้งแต่ต้นนะครับตอนนี้น่าจะเป็นคลิปที่395แล้วนะครับเกือบ400แล้วนะครับ จะมีการอธิบายนะครับ เต็มไปหมดเลยตั้งแต่งานวิจัยนะครับที่มีการพูดถึงว่าการสร้างพระในอดีตจะใส่ นะครับ แร่กลุ่มที่เป็นขี้เหล็กไหลเหล็กไหลนะครับอยู่ในองค์พระนะครับแม้แต่ ในหนังสือนะครับ พุทธคุณบุญบันดาลที่เป็น หนังสือนะครับที่เขียนเนื้อหานะครับโดยท่านเจ้าคุณเที่ยงนะครับอดีตเจ้าวาดวัดระฆังก็ได้ มีระบุไว้ว่าถึงเรื่องของขี้เหล็กไหลนะครับ หรือในหนังสือนะครับของท่านฉันทิตกระแสสินนะครับตั้งแต่ปี 2495 นะครับก็มีการพูดถึงเรื่องของ นะครับดินต่างๆที่เป็นดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าดินเหล่านี้เป็นดินที่มีแร่อยู่ด้วยครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีนะครับบันทึกที่ ศูนย์มหาสมบัติสถาบันดินอีกก็พูดถึงเรื่องของเหล็กไหลนะครับ ที่มีอยู่ในองค์พระนะครับและก็ยังมี บันทึกอีกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นของหลวงปู่คำก็ดีที่พูดถึง ผงดำ นะครับแยกกันนะครับระหว่างผงดำแล้วก็ผงถ่านด้วยนะครับ แล้วก็มีการพูดถึง เรื่องราวที่จะบอกได้ว่าการสร้างพระในอดีตนั้น จะมีแร่เหล็กอยู่ ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะรีวิวไว้เยอะมากนะครับคืออธิบายไว้ในหลายๆคลิปแล้ว ก็จะไม่เอามาพูดซ้ำครับนี่คือเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับเหมือนเราทำงานวิจัยนะครับเราก็ ทำการทบทวนวรรณกรรมหรือว่า literature review นะครับก็มีการอ่านพบว่ามีนะครับ แล้วก็มีการทดสอบนะครับการใช้แม่เหล็กเนี่ยหลายท่านบอกถ้าดูดไม่ติดจะแท้ไหมต้องกลับมาย้อนคำถามว่าแม่เหล็กที่ใช้นะมีค่าเท่าไหร่นะครับสำหรับแม่เหล็กนะครับที่ เราทำมาตรฐาน ISO นะครับในด้านการรับรองพระสมเด็จเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับจะมีนะครับ แรงดูดนะครับมากกว่า 4,500 เกานะครับซึ่งแรงดูดดังกล่าวนั้นได้ผ่านการทดสอบพระสมเด็จจำนวนมากนะครับ มากกว่า1,000 องค์นะครับ แล้วก็จากหลากหลายที่มาด้วยนะครับ แล้วก็พบว่าสามารถทดสอบได้ คราวนี้ พอเราดูจากตรงนี้ปุ๊บเนื้อหาที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีพยานวัตถุและพยานบุคคลอีกนะครับพระสมเด็จนะครับที่เราได้ดูว่ามีองค์ประกอบในมวลสารต่างๆครบพร้อมและทำการเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ก็ดีนะครับใช้กล้องกำลังสูงขยายก็ดีเนี่ย หลากหลายที่มา หลากหลายเจ้าของ แต่ทำไมนะครับ สามารถใช้แม่เหล็กแรงสูง 4,500 เกาเนี่ยดูได้เหมือนกัน อ่อนบ้าง แรงมีน้อยนะครับที่แบบล้มดูดติดแรงๆเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะแต่ที่อ่อนๆพอล้มนั่นมีเยอะแล้วก็เป็นเกือบทุกคนด้วยนะครับ หลายท่านนะครับที่ออกในรายการนะครับ บางท่านก็เก็บมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่นะครับทำไมดูดได้ หลากหลายที่มานะครับหลากหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นของพี่อ้อยก็ดีนะครับคุณบรรหารบุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ กรุหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับไม่ว่าจะเป็นของชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นของอีกหลายๆบุคคลนะครับที่ผ่านเข้ามาในรายการเราถ้าทุกท่านตามทุกคลิปจะพบว่าคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยสามารถทำได้ ใช้แม่เหล็กแรงสูงมากกว่า 4,500 เกานะครับทำได้ตรงนี้ก็ต้องมีมาตรฐานนะครับต้องสอบเทียบเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราเอาแม่เหล็กอะไรมาก็ได้เราไม่รู้แรงดูดเลยเราก็ดูดไม่ได้นี่นะครับก็ต้องมีมาตรฐานด้วย ทำไมหลากหลายตัวอย่างถึงสามารถทำได้เหมือนกัน อันนี้แหละครับเป็นพยานวัตถุในขณะที่อีกหลายๆท่านนะครับ เรียกว่า ไม่ยอมรับในเรื่องราวนี้ไม่ผิดนะครับหลายๆท่านมองว่าการใช้แม่เหล็กเป็นเรื่องตลกด้วยซ้ำนะครับ แต่กลับมีอีกหลายคนที่มีของอยู่ที่มีพระอยู่สามารถที่จะทดสอบได้ ซึ่งจำนวนตัวอย่างทั้งหมดนี้แหละครับ คือ หนึ่งในข้อพิสูจน์และยืนยันว่า ในองค์พระสมเด็จนั้น มีมวลสาร ที่มีคุณลักษณะ ที่แม่เหล็กสามารถดูได้จริง นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับถ้าท่านจะพิสูจน์ก็ต้อง ดูค่าของแม่เหล็กที่ใช้ด้วยนะครับบางทีเราใช้ค่าที่ไม่เหมือนกันเนี่ยแล้วเรามาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันจะต้องเปรียบเทียบนี่แหละถึงเรียกว่ามาตรฐานนะครับอยู่บนอุปกรณ์เครื่องมือนะครับที่มีคุณสมบัติ เหมือนกันหรือใกล้เคียงกัน ถึงจะสามารถนำมาทดสอบถึงจะสามารถนำมาเปรียบเทียบได้ครับ นะครับ หลายกลุ่ครับที่เรามีการทดสอบไม่ว่าจะเป็นกลุ่ที่อยู่ที่ วัดสตือก็มี นะครับวัดชัยโยก็มีนะครับหรือกลุ่ที่ถูกโยกย้ายโดยคนและไปอยู่กับบุคคลนะครับอย่าง พระธาตุแม่เจดีย์ที่เชียงรายอย่างเงี้ย ก็ทดสอบได้นะครับฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้นะครับคือพยานวัตถุนะครับที่อยู่กับบุคคลต่างๆซึ่งท่าน ต้องย้อนกลับไปดูครับใครที่ชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับต้องย้อนกลับไปดูทุกๆคลิปและจะเห็นว่ามีการทดสอบให้เห็น ทั้งหมดแล้วก็หลากหลายตัวอย่างหลากหลายที่มานะครับแม้แต่ผู้ที่เข้ามาอบรมนะครับใน SD Scan เองนะครับมีการใช้อุปกรณ์ก็รวบรวมพระมาครับ ก็ผ่านการทดสอบด้วย ตรงนี้นะครับ คือจุดสำคัญที่เราเลยออกมาบอกว่า ก็ต้องอยู่ที่แม่เหล็กด้วยนะครับถ้าท่านตรวจวัดแล้วมันเกิน 4,500 เกาก็ลองทดสอบดูครับแต่ว่า ในการทำมาตรฐานเราไม่ได้ใช้แค่องค์ประกอบนี้องค์ประกอบเดียวนะครับให้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับเรายังมีใช้อุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง density นะครับที่วัดมวลสารนะครับ ความถ่วงจำเพาะนะครับมีเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อีก มากมายนะครับที่ใช้ในการทดสอบนะครับซึ่งตรงนี้นี่เป็นจุดสำคัญนะครับและ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปชมอีกหนึ่งตัวอย่างครับ เป็นพระที่อยู่ที่เชียงรายครับอยู่ตรงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำครับและผมมีโอกาส ได้ไปเจอท่านนะครับด้วยความบังเอิญนะครับขึ้นไปไหว้พระ แล้วก็ท่านมีพระสมเด็จอยู่ ก็ทดสอบ ได้เหมือนกันครับ แล้วต้องบอกว่าที่เราทดสอบแม่เหล็กนะครับ ตาม ที่ต่างๆนะครับที่ท่านมีพระเนี่ยนะครับ หลายวัดแล้วด้วยนะครับที่หลวงพ่อเองเก็บเองซึ่ง หลายๆองค์เนี่ยท่านก็มีวิธีการ เขาเรียกว่า สัมผัสพุทธคุณของท่านนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ไปก้าวล่วงแต่เรามาทดสอบในกระบวนการวิทยาศาสตร์ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือข้อมูลครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ทันแค่องค์สององค์แล้วก็เอามาสรุปแต่มาจากการรวบรวมจากเนื้อหานะครับจากตำราที่ไม่ได้ทำเพื่อเป็นพุทธพาณิชย์ และก็ตัวอย่างนะครับ พระที่ได้ดูแล้วพิสูจน์แล้วในหลายๆองค์ประกอบว่า มีระดับความน่าเชื่อถือมากกว่า 80% ในมาตรฐาน ISO มาตรฐานพระสมเด็จ PSDA นะครับแล้วก็พบว่าแม่เหล็ก แรงสูงก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวลองไปชมอีกหนึ่งตัวอย่างกันครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้ผมอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็อยู่กับพระอาจารย์นะครับที่สำนักสงฆ์นะครับ
พระธาตุสามมุมเมือง
พระธาตุสามมุมเมืองนะครับพระอาจารย์ประสาท
ศรีละเตโช
ศรีละเตโชนะครับเป็นผู้บุกเบิก
เป็นผู้
สำนักสงฆ์แห่งนี้เลยนะครับ
ไม่ใช่บุกเบิกมาเป็นผู้บูรณะเริ่มบูรณะมาเมื่อปีพ.ศ.
ครับ
2561
อืม
ครับ
เริ่มบูรณะมา
จะทำอะไรบ้างครับ
มีบูรณะอะไรบ้าง
ก็อาตมาที่มาอยู่ที่นี่ตอนแรกเนี่ยมาเห็นวิหารเนี่ยไม่มีหลังคา
ครับ
อาตมาก็คิดว่า มาจุดธูปที่หน้าพระธาตุเนี่ย อยากจะมีปัจจัยมาบูรณะ
อืม
ครับ
พอจุดธูปผ่านแล้วก็หลังจากออกพรรษาที่4ก็มีพระป่ามาจากกรุงเทพได้เงิน 700,000 อาตมา
อืม
ครับ
ก็เริ่มต่อเติมแล้วมุงหลังคา
ครับ
ทำไปเรื่อยๆแล้วก็มีผ้าป่ามีกฐินมาตลอด
ครับ
อย่างปีที่แล้วก็ได้กฐินมาประมาณทั้งค่าของอุปกรณ์ที่มาถวายก็ประมาณ 600,000 กว่า
ครับ
ก็เอามาสร้างหมดไม่ได้เก็บไว้
ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดใครนะครับสนใจที่จะทำบุญให้กับวัด
ร่วมนะ
เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเบอร์ของ พระอาจารย์ไว้นะครับแล้วก็
ครับ
เรื่องพร
ใครสนใจทำบุญนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ
เฟซ เข้าเฟซบุ๊กได้เลย
แล้วก็ วันนี้นะครับเพิ่นว่าพระอาจารย์เนี่ย มาแล้วเพิ่นมีพระสมเด็จพอดีได้มานานแล้วด้วยเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
คือพระสมเด็จองค์นี้มีอาตมาจะสร้าง พญานาคที่อยู่ที่หน้าพระธาตุนั่นนะองค์เก่านั่นแหละแต่ไม่มีปัจจัยตอนนี้มีโยมขึ้นมาหาลูกศิษย์นะน้องเขาบอกว่าผมก็ไม่มีเงินผมขอ ถวายองค์นี้ไว้ให้กันละกันแพทย์หญิงพรสรันที่ทำงานอยู่โรงพยาบาล ของรัฐอยู่ที่ตัวเมืองเชียงรายนะ ก็มานิมิตเหมือนกันบอกว่า ท่านอยากจะสร้างพญานาคใช่ไหมพูดว่าทำไมโยมรู้ได้ไงเพราะอาตมาก็ไม่เคยบอกใครเก็บไว้ในใจคนเดียวเงี้ย
ครับ
งั้นเดี๋ยว จะหาปัจจัยมาสร้างให้เองอาตมานึกว่าเขาพูดเล่นไง
ครับ
ก็ผ่านไปประมาณสัก2 เดือนเขาก็ขึ้นมาจริงเขาก็มาพูดว่าจะใช้เงินเท่าไหร่อาตมาก็คำนวณคุยกับช่างว่าเขาบอกว่าใช้เงินประมาณ
อืม
ครับ
45,000 ก็สร้างเสร็จภายใน2 เดือนกว่า
อืม
พอสร้างเสร็จอาตมาก็เอาพระสมเด็จนี้ให้ ปรากฏว่าโยมที่เป็นเจ้าภาพเขาบอกไม่เอาให้ท่านเก็บไว้ เราก็เก็บไว้ตลอด ก็ให้ โยมเขาดูว่าอย่าให้ใครนะท่านก็เก็บไว้งั้นแหละอาตมาก็คือใครอยากไม่รู้ว่ามูลค่าของพระนี่เป็นเท่าไหร่ครับ
อืม
มาครับ
เพราะดูไม่เป็นไง
เดี๋ยว
นะ
ผมจะดูพระไปพร้อมๆกันนะครับและอธิบายว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ครับต้องบอกทุกท่านว่าเรามาที่วัดนะครับอุปกรณ์กล้องกำลังสูงไม่มีครับก็คงต้องดูด้วยตาเปล่าแล้วครับก็กล้อง 10x นี่แหละครับ จากที่ดูนะครับลักษณะพิมพ์เนี่ยบอกกันเลยว่าพิมพ์นี้เป็นลักษณะของพิมพ์ช่างกลุ่มช่าง10หมู่นะครับลักษณะพิมพ์อู่ทองนะครับซุ้มสมมาตรแล้วก็เนื้อนะครับด้านหลังเนี่ยจะเห็นได้เป็นลักษณะของความหนึกแบบผิวสังขยานะครับซึ่งพระใหม่ไม่มีทำนะครับขอบข้างนะครับก็ตัดค่อนข้างเรียบนะครับมี รอยที่มีความหนึกเล็กน้อยนะครับพิมพ์พระเป็นพิมพ์ชายจีวรนะครับฐานเขียงนะครับมีลักษณะทะแยงมุมทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ซุ้มกว้างสมมาตรด้วยนะครับเกศจรดซุ้ม นะใบหน้าองค์พระอาจจะใหญ่เล็กน้อยนะครับอกนะครับมีลักษณะทรงกระบอกและที่ฐานนะครับมีเส้นแซมนะครับ1เส้นนะครับ เข้าพิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับ รูปทรงนะครับเนื้อเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อดินสอเหลืองนะครับหลายท่านถ้าเกิดมีพระสองหน้าจะมีเนื้อลักษณะนี้นะครับเมื่อเราส่องกล้อง 10x เราค้นพบมวลสารบางอย่างแล้วเราเชื่อว่าแม่เหล็กจะดูดติดด้วยครับ ก็ลองทดสอบดูนะครับหลังจากที่ประเมินด้วยสายตาเห็นไหมครับก็สามารถดูดได้จริงๆครับ นะครับน่าสนใจ
ครับหลังจากที่ได้ชมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับมีหลายท่านนะครับ บอกว่า ไม่มีอะไรสามารถพิสูจน์พระสมเด็จพระจารย์โตได้หรอก ต้องบอกว่า พิสูจน์โดย 100% เนี่ย ทุกๆองค์ประกอบเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่า โดยกระบวนการที่เรามีเนี่ยครอบคลุมครบ360องศาหรือยัง แต่สิ่งใดที่เราสามารถวัดได้พิสูจน์ได้ เราพยายามทำทุกมุม และทำแบบไม่ให้เนื้อพระบอบช้ำหรือเสียต่อโครงสร้างขององค์พระนี่คือสิ่งที่พยายามแล้ว ซึ่งเชื่อว่าในอนาคตนะครับโดยเทคโนโลยีที่ SD Scan ได้ใช้ก็จะขยายต่อไปเรื่อยๆเทคโนโลยีบางเทคโนโลยีที่ท่านยังไม่ได้เห็นณวันนี้ก็ได้มีการทดลองแล้ว แต่หากยังไม่สามารถทดลอง ในจำนวนตัวอย่างที่มากพอนะครับแล้วก็พบนัยยะสำคัญที่จะมี อำนาจหรือมีความสามารถในการจำแนกได้เราก็ยังไม่ทำการสรุปแล้วออกมาประกาศนะครับนี่คือสิ่งสำคัญครับไม่ใช่ว่าเรา เป็นตาบอดคำช้างพอเจอปุ๊บ รีบประกาศเลยต้องเจอสิ่งนู้นสิ่งนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะ มีความคลาดเคลื่อนก็ได้เพราะฉะนั้นต้องมีตัวอย่าง มากพอนะครับ แล้วก็ทดสอบทวนสอบได้แล้วก็พบในสิ่งที่เหมือนกัน แล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนากระบวนการจนสามารถที่จำแนกแยกแยะได้อย่างชัดเจน และนี่ คือ มาตรฐาน ISO และ มาตรฐานพระสมเด็จแท้ PSDA นะครับที่ คนไทยนะ ได้สร้างขึ้น และก็ผมยังย้ำอยู่เสมอนะครับว่า สนับสนุนทุกท่าน ที่พยายามจะสร้างมาตรฐานสร้างให้ถูกต้อง สร้างอย่างมีกระบวนการและความเชื่อมั่น สร้างจนเราสามารถที่จะออกไปยืน ในสังคมโลก แล้วพูดได้ว่านี่คือมาตรฐานของพระสมเด็จวัดระฆังสมเด็จ พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่สร้างพระเครื่องขึ้นมาเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สามารถยืนหยัดที่จะพูดในเวทีสากลได้ว่านี่คือมาตรฐาน ที่ถูกต้องและเป็นมาตรฐานที่คนไทยเราสร้าง ไม่ใช่คนต่างชาติสร้างเพื่อมาบีบคนไทย ขอบคุณที่ทุกท่านติดตามเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวอีกมากมายครับที่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับเรื่องราวพระสมเด็จมีความรู้อีกมากมายพร้อมที่ท่านศึกษาและสืบทอด ตามแนวทางของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีครับขอบคุณที่ตามครับสวัสดีครับ